อภิธรรมคือธรรมอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลาย เป็นอันว่าพวกเธอมีความดำริในเราอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคอนุเคราะห์ ผู้อนุเคราะห์แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความอนุเคราะห์แสดงธรรม เพราะฉะนั้นแลธรรมเหล่าใดอันเราแสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายด้วยความรู้ยิ่ง คือสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปด สี่บวกสี่บวกสี่บวกห้าบวกห้าบวกเจ็ดบวกแปดรวมเป็นสามสิบเจ็ด เธอทั้งปวงพึงเป็นผู้พร้อมเพรียงกันยินดีต่อกันไม่วิวาทกัน ศึกษาอยู่ในธรรมะเหล่านั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็เมื่อพวกเธอนั้นพร้อมเพรียงกันยินดีต่อกันไม่วิวาทกันศึกษาอยู่ จะมี จะพึงมีภิกขุผู้กล่าวต่างกล่าวต่างกันในธรรมอันยิ่งนะเป็นสองรูปหรือไม่นะอันนี้เป็นสำนวน นะซึ่งจะแปลต่างกันนิดหนึ่งก็คือ จะมีหรือที่ จะมีใครแม้สองรูปเนี่ยจะกล่าวธรรมะอันยิ่งที่ต่างกัน ถ้าในอีกพระสูตรหนึ่งจะ มีการแปลที่ชัดเจนกว่านี้ที่พระอานนท์กล่าวนะ กับพระศาสดา นั้นบาลีตรงนี้ก็จะใช้คำว่าอภิธรรมเม ก็คือหมวดธรรมเจ็ดซึ่งประกอบด้วยสามสิบเจ็ด หมวดธรรมเจ็ดนี้ พระองค์ก็ใช้บาลีใช้คำว่า สัตตันนังโพธิปักขิยานังธัมมานัง นะ เจ็ดโพธิปักขิยานังธรรม ธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้เจ็ดสมัยใด อริยสาวกประกอบความเพียรในการเจริญโพธิปักขิยโพธิปักขิยธรรมเจ็ดประการในสมัยนั้น เสียงของเทวดาย่อมเปล่งไปใน เหล่าเทวดาว่า อริยสาวกนั้นทำสงครามกับมารส่วนการที่จำแนกเป็นสามสิบเจ็ดนั้นพระองค์ได้ตรัสไว้ในพระสูตรนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้มีธรรมะงามเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยความเพียรในการเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการหนึ่งเนือง ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้มีธรรมะงามเป็นอย่างนี้แล ในพระสูตรนี้คำว่าโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดซึ่งถูกจำแนกมาจากเจ็ดใช้คำว่า สัตตัต ติงสะโพธิปักขิยานังธัมมานัง นะ สัตตติงสะก็คือ สามสิบเจ็ด อันนี้จะอยู่ในเล่มที่ยี่สิบห้าหน้าสามร้อยสี่ข้อสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดดังนั้นอันนี้ก็คือ อภิธรรม อภิธรรมที่แท้จริง เป็นธรรมอันยิ่ง ธรรมเครื่องตรัสรู้ ดังนั้นอภิธรรมก็คือโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดนั่นเอง โพธิปักขิยธรรม ธรรมเครื่องตรัสรู้นั้นยังถูกจำแนกมาถึงอานาปานสติด้วย ในพระสูตรนี้นะท่านใช้คำว่าสัมโพธิปักขิยานังธัมมานังธรรมเครื่องตรัสรู้ ภิกขุทั้งหลาย ก็แลภิกขุนั้นตั้งอยู่ในธรรมห้าประการนี้แล้วพึงเจริญธรรมสี่ประการให้ยิ่งขึ้นไป คือเจริญอสุภะเพื่อละราคะพึงเจริญเมตตาเพื่อละพยาบาทพึงเจริญอานาปานสติ เพื่อเข้าไปตัดซึ่งวิตก พึงเจริญอนิจจสัญญาเพื่อถอนอัสมิมานะ อย่าลืมนะดูอนิจจสัญญาเนี่ยเป็นการถอนอัสมิมานะคือความยึดถือว่าตัวตนเนี่ย ตัวตนโดยตรง จะมีพระสูตรที่พระเจ้าตรัสว่า ปฏิปทาเพื่อการละซึ่งตัวตนเนี่ยก็คืออนิจจัง คือทุกขังคืออนัตตา ภิกขุทั้งหลายอนัตตสัญญาย่อมปรากฏแก่ภิกขุผู้ได้อนิจจสัญญา ดังนั้นเมื่อเราเจริญอนิจจสัญญามากๆเนี่ยอนัตตสัญญาจะมั่นคงเห็นไหม อันนี้ก็โยงอนิจจังกับอนัตตา เดี๋ยวจะมีพระสูตรที่โยงทุกขังกับอนัตตาอีกว่า เมื่อทุกเขอนัตตสัญญาเมื่อเจริญทุกขสัญญามากๆเนี่ยอนัตตสัญญาจะมั่นคง ผู้ที่ได้อนัตตสัญญาย่อมบรรลุนิพพานอันถอนเสียได้ซึ่งอสมิมานะในปัจจุบันเทียวดังนั้นอานาปานสติอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ธรรมที่เป็นฝักฝ่ายแห่งธรรมเครื่องตรัสรู้คือสัมโพธิปักขิยานังธัมมานัง เมื่ออานาปานสติบริบูรณ์นั้นเป็นเหตุให้อะไรบริบูรณ์บ้าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุที่เจริญอานาปานสติแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้แลชื่อว่าบำเพ็ญสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ได้ ภิกขุที่เจริญสติปัฏฐานสี่ ทำให้มากแล้วอย่างนี้แลชื่อว่าบำเพ็ญโพโพชฌงค์เจ็ดให้เจริญให้บริบูรณ์ได้ ภิกขุที่เจริญโพชฌงค์เจ็ดแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ชื่อว่าบำเพ็ญวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้ ดังนั้นวิชาวิมุตติก็เป็นปฏิจจสมุปธรรม ปฏิจจสมุปปนธรรมมาจากโพชฌงค์เจ็ดโพชฌงค์เจ็ดมาจากสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่มาจากอานาปานสติ เนี่ยข้อธรรมทั้งหลายจะเป็นลักษณะ โพธิปักขิยธรรมเป็นลักษณะของปฏิจจสมุปปนธรรมดูก่อนวาเสฏฐะและภารทวาชะกษัตริย์ก็ดีพราหมณ์ก็ดีแพทย์ก็ดีสูตรก็ดีสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ อาศัยการเจริญโพธิปักขิยธรรมทั้งเจ็ด สัตตันนังโพธิปักขิยานังธัมมานัง แล้วย่อมปรินิพพานในปัจจุบัน นะ นั้นถ้าเราต้องการปรินิพพานในปัจจุบันเนี่ย เราก็เจริญโพธิปักขิยธรรมทั้งเจ็ดหนึ่งในนั้นก็คืออานาปานสติซึ่งไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ก็ดีพราหมณ์ก็ดีแพทย์ก็ดีสูตรก็ดีเห็นไหมไม่เกี่ยวกับวรรณะ ไม่เกี่ยวกับจนรวยนะขอให้ เธอเป็นมนุษย์มีอายตนะ เราก็สามารถที่จะ เข้าถึงธรรมะตรงนี้ได้